อย่าลืมสแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีคนที่ติดด่าน 32-44 ด้วยนะครับ ก็เห็นมีคนติดหลายคนนะ ก็เลยมาทำคลิปแนะนำนะพลังโจมตีนะฮะ อย่างน้อยควรจะ3,200,000ขึ้นไปนะฮะ พลัง 66M ขึ้นไปนะครับ เลเวล 162 ขึ้นไปนะฮะ ซึ่งบอสที่เราจะตีเนี่ย ชื่อยังเป็นสีแดงอยู่นะฮะ ซึ่งทำให้ตียากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะฮะรีหา buff ก่อนนะครับ buff ใน map นะฮะจะเป็น buff พิษ buff ไฟก็ได้นะฮะ อย่างของผมก็จะเป็น buff สาบนะฮะ จะทำให้ชิแรงขึ้นนะฮะ ก็พอเจอ buff ก็กดใส่ไปเลยฮะ จะทำให้เราตีบอสง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ สำหรับใครที่เล่นโจนะฮะก็อย่าลืมนะฮะจังหวะ skill หนึ่งให้กดกระโดดหนึ่งทีนะให้มันจับลงนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะก็ยิงถอยก็ได้นะครับสำหรับสายยิงไกลนะฮะ เพียงเท่านี้ครับก็สามารถจะผ่านได้อย่างง่ายดายนะฮะ ด้วยเลเวล 162 แล้วก็พลัง 66M นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ